มีเพลงให้เขาไหมล่ะ
แล้วกับปางนี่จริงใจไหมกับปางนี่จริงใจ
จริงใจสุดๆ เข้าใจว่าทุกคนก็เชียร์สุดใจแล้วก็อยากเห็นภาพคู่ถ่ายอยู่แล้วยังไม่ลง
เออ
ก็บอกแล้วว่าให้แม่ดู
เออ
โอ้ยจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ศึกษากันอยู่นี่แหละครับ ก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็พยายามศึกษากันอยู่ให้ได้มากที่สุด คืออย่างที่บอกนะว่าเราไม่ได้อยากเร่งรีบอะไรให้แบบเอ่ออย่างที่เนื้อเพลงบอกนะครับ
เอ้ย
ฉันจริงใจจริงๆไม่ได้คบไปแค่วันๆ
เออ
เออ
มองกันก็คือมองให้นาน
เอาเรื่องเพลงก่อนละกันป้ากบฝากถามมา
ๆอ่า
แล้วก็
ไม่เราต้องพูดถึงงานวันนี้
อ่ะ
ก็พูดไปแล้วไง
ก่อน
พูดไปแล้วพูดแล้วแต่ว่าพูดถึงเพลง
เอออ้าว
อ๋อ
นี้หน่อย
อันเนี้ยของเราแหละ เออของเราเรื่องเพลงอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับผม
มาตกหลุมรักที่นี่เลยเหรอ
ก็จริงๆ
หรือว่าเรารักไปแล้วเราเลยยังไง
<laughs> ขอให้ได้พูดก่อนหนึ่งที
อ่
อ่า
เพลงนี้เนี่ยมีชื่อเพลงว่าตกหลุมรักอีกครั้งนะครับผมเป็นเพลงที่เออมันเกิดขึ้นมาในช่วงที่เราแบบโสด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 
า
เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันพอจะมีใครที่ทำให้เราเนี่ยเกิดแบบความรู้สึกตกหลุมรักอีกครั้งได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าแต่งจากชีวิตจริง
inspire มาจากไหนคะ
อะไรนะ
แต่งจากชีวิตจริงนะตอนนั้น
จากชีวิตเราหรือเปล่า
จริงๆ มันก็ inspire มาจากชีวิตจริงเกือบทุกๆ เพลงนะครับผมมี input โอบกันมีการให้ input ว่าเออเนี่ยโอบอยากทำ develop เพลงนี้เนื้อหาประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือทางทีมเนี่ยแล้วก็ทางแบบโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาเห็นด้วยว่ายังไม่ค่อยได้มีคนเอาเนื้อหานี้มาใช้อะไรอย่างงี้ใช่ครับผม
จังหวะมันก็เลยพอดีกับ
พอดี
จังหวะมันก็เลยพอดีจริง ๆ แล้วลองไปศึกษาเนื้อหาดูจริงๆนะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นการถามว่าเฮ้ยมันพอจะมีใครสักคนไหมที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดการตกหลุมรักได้อีกครั้งไหม
อันนี้ถามใครอ่ะ ถามเราหรือถาม
มันเป็นเนื้อหาเพลง
อ๋อนึกว่าประโยคคำถาม
มันเป็นเนื้อหาเนื้อหาสำหรับคนโสดว่าเออ มันแบบมีใครจะทำให้เราตกหลุมรักได้ไหม
แล้วมีได้คำตอบหรือยังคะ
อะไรนะ
แล้วได้คำตอบ
ได้คำตอบหรือยัง
มันก็ได้คำตอบชัดเจนอยู่นะช่วงเนี้ย
เออ
ต้องช่วงนี้ด้วยนะ
อ่าใช่อยู่แล้ว
เออ
เออ
นี่น่ะเหรอที่บอกว่าแบบซ่อนอะไรไว้ในเพลงวันนี้ก็คือนี้เลยเหรอ
ครับ ซ่อนอะไร ซ่อนอะไรไว้ในเพลงนี้ผมไม่ได้ซ่อนอะไรเลยนะ คือมันเป็นคำที่แบบ
เออ
มันเป็นคำที่เหมือนกับการที่เราพูดว่า คือนักแต่งเพลงอะครับเขาบอกว่าเราโดดลงไปในหลุมรักครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริง ๆ ปกติมันแค่เดินเดินเดินเผลอๆแล้วก็ตกไปเอ๊ะ
เออ
แต่อันนี้มันเป็นความตั้งใจในการที่เราแบบว่าเขาเขียนมาเพื่อที่แบบว่าเออเราตั้งใจโดดลงไปในสิ่งนี้นะแล้วรอวันวันหนึ่งที่จะมีคนเข้ามารับเรา
ก็เลยตั้งใจมาปล่อยเพลงนี้ที่งานนี้เปิดตัวเป็นในฐานะพรีเซนเตอร์ครั้งแรกเลย
ใช่แล้ว ถือว่าเราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะมาร้องเพลงในฐานะ Face of ศศิที่นี่ด้วยเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้ร้องสดครั้งแรกที่งานนี้เลย
เออ
แล้วก็
เออ
มีทุกคนมาช่วยกันร้องด้วย ก็ถือว่าตกใจเหมือนกันที่ทุกบางคนเนี่ยร้องตามกันได้แล้ว
ดีใจไหมดีใจไหมที่ได้มา
ดีใจ
ร่วมร้องเพลงแล้วเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ดีใจครับ เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าชื่นชอบเอ่อที่น่าชื่นชมมากๆ เพราะรู้สึกว่าเอ่อโอบกับทางแบรนด์ศศิเนี่ยก็มี passion ที่คล้ายๆกัน คือเป็นคนที่ตั้งใจอยากจะหาเอ่อ passion ใหม่ๆ ให้กับทุกๆ คนที่กำลังวิ่งตามหาความฝัน แล้วก็เป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ที่สุดครับ
คือคือเป็นพรีเซนเตอร์ beauty ครั้งแรก
ใช่ ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ beauty ครั้งแรกเลย แล้วก็รู้สึกว่า ว้าวเออ
เออเพลงมันเข้ากับเราด้วยเนาะ
เพลงมันไม่เข้ากับเราแต่ว่ามันแบบหลายคนเขาว่ามันแบบ
เออ
มันเข้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่ามันก็เข้ามั้ง
อืม
ครับผม
เพราะช่วงนี้คนบอกว่าเราหล่อขึ้นด้วยหรือเปล่า มันก็เลยกลายเป็น
เออเราก็เลยได้เป็นสาย beauty ครั้งแรก
โอ้ยจริงเหรอก็ดีครับผมก็ยังเข้ามาได้อีกนะครับผมไม่ใช่แค่งานเดียวอย่างเดียวนะครับงานคู่ก็สามารถรับได้ครับผม
โอ้ คู่ใครคะ
ขอถามว่าคู่ใครเหรอคะ
คู่ใครคะ
อะไรนะครับ
คู่ใครเหรอคะ
คู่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 คนที่คุณก็รู้ว่าใครอะครับ
กล้ากล้าพูดชื่อหน่อยกล้ากล้าพูดชื่อหน่อย
ไม่รู้ไม่รู้
อะไรนะ
กล้ากล้าพูดชื่อหน่อย
ไม่รู้ไม่รู้
ก็ <laughs> คุณเลดี้ปรางนะ
เออ เออ
จ้างได้มันได้อย่างนี้สิ
ได้เลยสนใจจ้างได้
จ้างได้เลยผมยินดีอยู่แล้วคือผมออกงานคู่ได้เลยเออ
เออ ไม่ลุกหลิก
ไม่หลุกหลิกไม่อะไรเลย
จะไม่โป๊กกันเลยใช่ไหม
เออ
ถ้าออกงานคู่จะไม่โป๊กกันใช่ไหม
เขาไม่โป๊ะผม เขาไม่โป๊ะผมก็ไม่โป๊ะ
เออแต่เขาเขาโป๊ะ
แต่ครั้งล่าสุดคือเขาโป๊ะแล้วไง
ครับโป๊ะไง
อ่า
เออ
ผมก็ยอมรับนะตรงนี้ไง
ยังไงแฟนแฟนแฟนคือยังไง
แล้วเราแล้วเราดีใจไหมเออเขาพูดว่าแฟน
อะไรนะ
พูดว่า
แฟนอ่ะ
เขาไม่ได้พูดนะมีพี่ไปแซวเขานะบอกว่านี่แล้วเขาก็เผลอ
แฟน
เขาพูดเองจ้
ต่อไปอะ
เออ
อ่ะหรือเออหรือเราจะพูดเองว่าเขาเป็นแฟน
า เออ
ยังไม่ได้พูดคำนั้นดีกว่า
อ่า
ยังไม่ได้ใช้คำนั้นเดี๋ยววันนั้นใช้คำอ่าเดี๋ยววันไหนใช้คำนั้นเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าพร้อมกัน
แล้วใช้คำอะไรอ่ะ
ตัวหลุด
ใช้คำว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะ เราใช้เป็นคนที่กำลังศึกษาดูใจพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอยู่
แต่แต่แฟนๆเข้าใจผิดคิดว่าเพลงตกหลุมรักเนี่ยมันได้แรงบันดาลใจมาจากปรางแน่นอน
จริงๆแล้วอยากให้ศึกษาเนื้อหาข้างในจริงๆ
เออ
เออ
คือมันไม่ได้พูดถึงว่าคนแบบรักหรืออะไรอย่างนี้เลยแต่ว่ามันแค่หาว่าจะมีใครสักคนไหมคือนานนะฉันก็รอนะฉันไม่ใช่แค่อยากจะคบไปวันๆนะฉันจริงใจนะใช
เออ
เออแสดงว่าทุกคน
่
แล้วจริงแล้วจริงใจใช่
ใจนะ
เนื้อเนื้อหาเหมือนบีบคั้นนะเร่งเร่งว่าเออต้องเล่น
ไหมคนนี้คนนี้จริงใจไหม
จริงใจ
สถานะแล้วอะ
เออ
เออ
จริงใจคือผมจริงใจสุดๆเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้มีแค่เพลงนี้เพลงเดียวนะผม
เออ
อ๋อ
cooking เพลงอีก เยอะแยะมากมายปีนี้ผมจะปล่อย อี พี ออกมาแล้วทุกคนจะได้เห็นว่าการเดินทางความรักของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เออ แล้วมีมีเพลงให้เขาไหมล่ะ
แล้วกับปางนี่จริงใจไหมกับปางนี่จริงใจไหม
จริงใจสุดๆผมไม่เคยพูดนะว่าผมไม่จริงใจผมจริงใจในทุกๆ
ไม่
โอบ
เออ
ครั้งที่ผมมีความรัก
ให้เขาได้ฟังเพลงยัง
เขาฟังเป็นคนแรกๆครับ
และเราได้อธิบายกับเมื่อกี้ที่เราอธิบายไปเออความเป็นมา
เออ
เนื้อหา
เขาน่าจะเข้าใจเนื้อหาเลย
เออ
อ๋อเขาไม่ได้
ใช่
เพราะเขาเป็นจิ๊กซอว์เพราะเขาเป็นจิ๊กซอว์ส่วนหนึ่งเป็นจิ๊กซอว์ของเพลงนี้
เข้าใจผิดใช่ไหม
เขาเป็น inspiration ส่วนหนึ่งแล้วกันอ่า
ก็คือแล้วมัน
ได้เห็น react เขาไหมหลังๆที่เขาฟังอะหรือว่าเขาบอกอะไรบ้าง
เขาก็
เขาก็สะบัดผมไปมา
<laughs> ใช่ต้องลองไปถามเขาดูนะว่าเขาฟังแล้วเขารู้สึกไงบ้างผมก็ยังไม่ได้เห็นว่าแบบเวลาเขาพูดต่อหน้าพี่ๆเขาพูดกันยังไง
เออ อืม ยัง
เออ
เขาบอกว่าเขาคุยกับเราคนเดียวคุยกับเราคนเดียวแล้วก็ห้ามคนอื่นจีบแล้ว
เออเรารู้สึกยัง
อ่า
เขาแสดงตัวแล้ว
ไงบ้าง
แสดงตัวเลยเหรอครับ
เออว่าห้าม
ใช่
คือผมก็พูดไปตั้งแต่คราวที่แล้วไงว่าผมไม่จีบใครแล้ว
คนอื่นจีบ
เออ
เออ
ไม่คือคือเขาก็ชัดเจนว่าให้เราจีบได้คนเดียวไง
อ่าเราก็ไม่ได้จีบใครแล้วเลย
เออ
เออ
แล้วเราต้อง
แต่ว่าเรา
เออ
ทำคะแนนหนักขนาดไหนถึงจะแบบ
ก็จีบเขาคนเดียว
อะไรนะเรา
เราต้องทำคะแนนหนักถึงขนาดไหนถึงจะว่าให้เขาตกลงปลงใจเออ
ผมไม่ได้ต้องทำคะแนนหนักขนาดไหนคือเป็นตัวเองเป็นธรรมชาติให้ได้มากที่สุดแล้วก็แบบว่าดูแล take care กันในทุกวันนี้ก็โอเคแล้วมีความสุขในทุกวันสร้างรอยยิ้มให้เขาเขาสร้าง
อ๋อแล้วก็
เออ
รอยยิ้มให้กับผม
แล้วก็เป็นช่างภาพส่วนตัวให้เขาด้วย
อ้าวมันขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ
เออ
ผลงานมันประจักษ์อยู่ว่าการถ่ายรูปของผมเนี่ยมันไม่ใช่เล่นๆนะครับทุกคน
เออแต่มันโป๊ะ
นี่
ใช่ไหมล่ะ
ไหมมันโป๊ะไหมสำหรับเราคิดว่ามันโป๊ะไหม
มันโป๊ะ
เออ
ไอ้โป๊ะมันก็ว่าเรื่องมันโป๊ะ
เออ
ไหนจะ
ห้ามใส่แว่นแล้วห้ามใส่แว่น
ไหนจะแว่นไหนจะอะไรอีก
ผมไม่ใส่แล้วนะแว่นอ่ะเห็นไหมมีแต่เขาที่ใส่แต่ผมมัน
เออ
เออ
ไม่ใส่แล้วผมเลิกใส่แล้วแว่น
แล้วเมื่อไหร่ภาพคู่จะมาจ๊ะ
เออเดี๋ยวต้องรอชมแล้วกันว่ามันจะมาเมื่อไหร่มันยังไม่ถึงเวลายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ด้วย
แล้วเวลามันถึงเมื่อไหร่จ๊ะแฟนๆอ่ะอย่างพี่เนี่ยเชียร์สุดใจ
อุ้ย
ใช่
ยังไงเรา
เชียร์สุดใจเลยเหรอทุกคนเข้าใจว่าทุกคนก็เชียร์สุดใจแล้วก็อยากเห็นภาพคู่ เอ่อเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมาเมื่อไหร่แต่ไว้มันมีถ่ายไว้อยู่แล้ว
มีแล้วมีแล้วแต่ยังไม่ลง
มีถ่ายไว้อยู่แล้วยังไม่ลงก็บอกแล้วว่าให้แม่ดู
เออ เออ
อ๋อ
ไปถามแม่เลยแม่ได้ดูคนเดียว
เออแล้วแม่แม่เห็นภาพคู่แล้วเป็นไงแม่รู้สึกไงบ้าง
เออ
แม่ก็รู้สึกว่า โว้
เออ
เออ
โอ้
โอ้
โอ้เลยเหรอ
แม่
ไอ้หนุ่มนี่มันเอาเรื่องไว้
โอ้
<laughs> แม่บอก
แม่พูดบอกว่าไอ้หนุ่มคนนี้ลูกเขยแน่ๆเลย
ครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยยัง
ไม่เขาก็แซวเฉยๆบอกว่าแหม
อ๋อเขาแซวเปล่าแซว
เขาแค่แซวเขาแค่บอกว่าเธอไปแบบ หลอกอะไรเขาเขาถึงมาหลงกลเธอเนี่ย
โอ
เอ้อ
ใช
ช่ว่งนี้เราดู happy ผิดปกติไหม
ผมไม่ผิดปกตินะ ผม happy สดใสเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีช่วงห่อเหี่ยวของชีวิตบ้าง
เฮ้ย
มันอาจจะมีช่วงช่วงช่วงนี้เป็นช่วงเบ่งบาน
เออ
ใช่เพราะว่าก่อนหน้าจะห่อเหี่ยวผมก็เบ่งบานนะ
โอ้
ใช้คำว่าเบิกบาน
เออเบิกบานเบิกบานเบิกบานเ
เบิกบานเบิกบานเบิกบาน
ขอถามสถานะเลยตอนนี้ก็หลายๆคนก็รู้แล้วแต่ว่าอยากฟังจากปากโอว่าตอนเนี้ยให้สถานะกับปางว่าอะไร
บิกบาน โอ้ยจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ศึกษากันอยู่นี่แหละครับก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็พยายามศึกษากันอยู่ให้ได้มากที่สุดคืออย่างที่บอกเนาะว่าเราไม่ได้อยากเร่งรีบอะไรให้แบบ เอ่ออย่างที่เนื้อเพลงบอกนะครับ
นี่
ฉันจริงใจจริงๆไม่ได้คบไปแค่วันๆ
เออ
เออ
มองกันก็คือมองให้นานๆใช่
นี่
แต่
อยาก
เพลงต่อ
ถ้าคนอื่นเขาจะบอกว่าเป็นแฟนเราก็ไม่ติด
อะไรนะ
ถ้าคนอื่นเขาจะบอกว่าเป็นแฟนเราติด
ผมไม่สามารถไปแบบว่าบอกคนหลายๆคนว่าเอ้ยผมยังไม่ได้เป็นแฟนหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เดี๋ยววันหนึ่งที่เป็น
เออ
official เนี่ยเดี๋ยวผมทุกคนก็รู้เองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็ไม่ได้ห้าม
หรือว่าให้พวกพี่เรียกได้
อะไรนะ
หรือว่าพวกพี่อยากจะคิดอะไรก็ได้
แต่ก็ไม่ได้ห้าม
พวกพี่อยากจะคิดอะไรผมห้ามความคิดพวกพี่ไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
ก็คือพาดหัวเป็นแฟนได้เลย
เออมาแฟนได้ไหม
เอางั้นเลยเหรออย่าเพิ่งอย่างนั้นนะเดี๋ยวคนเข้าใจผิดอย่าเพิ่งเป็นอย่างนั้นนะ
เออ
เออ
คือเราก็พยายามศึกษากันอยู่ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวมันมีผลกลับมาเดี๋ยวมันจะมีหลายๆคนกลับมาเร่งรัด
อ่า เออ เบสเฟนเนาะ
เออเดี๋ยวมันจะมีหลายคนกลับมาเร่งรัดเขาว่าเฮ้ยทำไมเขาตอบอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเกิดภาพเหตุการณ์แบบนั้นอย่ากดดันกันดีกว่า
ปางมีบอกว่าว่าให้เราพูดก่อนอะไรอย่างเงี้ยมีปะปางมีบอกว่าให้เราพูดก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ ไม่มีเพราะยังไม่ได้ตกลงกันไง
เออ
อ่า
จะตกลงกันทริปไหนอะ
อะไรนะ
จะตกลงกันทริปไหนอะ
เออ
ยังไม่ได้มีทริปเร็วๆนี้เลย
กี่โมงกี่โมง
ตกลงกันกี่โมงยังไม่ได้ตกลงกันเลยยังไม่ได้มีการตกลงอะไรกันเลยยังไม่ได้มีการพูดขอหรือยังไม่ได้มีการตอบรับอะไรทั้งสิ้นเลยนะ
เออ เออ หรือว่ารอเพลงใหม่นะเพลงใหม่ก็มีปางอยู่ในนั้นอีกมั้ง
เออเดี๋ยวรอดูเลยมันจะมีอันนี้เป็นเพลงที่แบบว่าในระดับหนึ่งใช่ไหมตามหาความรักว่าพอจะมีใครใหม่ไหมเดี๋ยวรอดูมี
อ่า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 
อ๋อนี่ปูเป็นซีรีส์เหรอ
ข้างรักกว่านี้อีก เดี๋ยวนี้มีข้างรักกว่านี้อีกคอยดูแล้วกันน้
โอ
แต่พี่เจี๊ยบพี่บอยเขาก็แบบสุดเลยนะเชียร์เราถึงขั้นสุดเลยนะ
ะ พี่เจี๊ยบพี่บอยเนี่ย พี่บอยพี่เจี๊ยบนี่คือสร้างงานสร้างอาชีพมากๆผัวเมียคู่นี้
โอ้โห
โอ้ยผัวเมียเลยเหรอ
เลยเหรอ
ใช่สุดๆเลยแล้วเขาก็รู้ตัวด้วยแต่เขาชอบทำ
เออ
เออ
ใช่เขาบอกว่าพี่ก็พูดเล่นๆไม่ได้คิดว่าจะเป็นข่าวขนาดนั้นหรอก
อ๋อ
พี่เล่นไปพูดคำอะไรเท่าแก่อะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะ
เออ
เออ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่คือคนไม่อยากให้คนแบบเดี๋ยวไปคาดหวังอะไรกันอย่างงี้คือบางทีเออก็จะมีแบบการแบบ พาดหัวข่าวแบบจากที่ไหนก็ไม่รู้บอกว่าเออเนี่ยเขาขอกันแต่งงานแล้วมีเท่ากงเท่าแก่ด้วยใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปอะไรกันแบบนั้นเรากดดัน
เออ อ๋อ เขาแค่จองตัวเฉยๆเนาะ
ใช่เขาแค่พูดไว้เฉยเปิดแบบเกริ่นๆไว้
เออ
อ่า
เออแล้วเราก็ยินดีให้เขาจองตัวไว้
อ่า คือถ้ามันโอเคถึงระดับนั้นผมก็แบบว่าไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วแค่ให้มันถึงเวลาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แค่ให้เลื่อนสถานะเป็นแฟนก่อนเนาะ
แค่ให้สถานะเป็นแฟนก่อน
<laughs> อืม
เอาเท่านี้ก่อนนะ
โอเคไหมครับโอเคขอบคุณครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะอินเสิร์ต
โอบขอภาพนิ่ง